สวัสดีค่ะสวัสดีครับก็ลูกสวัสดีตอนเช้าครับมาหาอะไรทานลูกมันไม่มีครับ อ่าเมื่อคืนไม่ได้ขายผลไม้โอ้หิวใหญ่เลยอ่ะไปไปไปน้ำโพไปไปไปวันนี้จะพาน้องน้ำโพไปลูกมามามาไม่ต้องมาหายายไปจะพาน้องน้ำโพกับคุณแม่เดินออกกำลังกายอยู่ในบริเวณบ้านของเรานะคะ เอาไปลูกไป
มามาแล้วมามาขี่ขี่ขี่ได้มามา
เถอะยาย เถอะยายเถอะ ไปลูกไปไปเดินบริเวณบ้านเรานะลูก อ่าเหมือนกับน้องจะมีกำลังใจมากเลยเนาะแม่แม่คะหลังจากที่ อ่าแม่ได้มาอยู่ด้วย อ่ากับลูกสองวันสองคืนแล้วแต่คุณแม่สองวันแล้วคุณแม่ไม่ได้นอนดูท้องคุณแม่นะคะป่องป่องปุ๊กปุ๊กออกเลยท้องคุณแม่นะคะ <laughs> ป่องป่องปุ๊กปุ๊กออกเลยเอาระวังระวังระวังขาลูกอ่ะอ่ะคุณยายอ่ะ อ่ะดูเขาจะเดินตามแม่เขาไหมเนาะ พาเดินออกกำลังกายตอนเช้าในบริเวณบ้านของเราโอ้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 เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม อืมนะคะบริเวณบ้านของเราเนาะ อ่า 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 คุณแม่ไม่ได้นอนสองสองวันสองคืนแล้วนะคะเพราะว่า คุณตากับคุณยายนอนเฝ้าอาการนะคะนอนเฝ้าอาการของน้อง อ่าก็ ไม่นอนนะคะทั้งคืนเลยคุณแม่สวนน้องน้ำโพนี่ กำลังใจจากแม่สองวันแล้วนะคะอ่านอนลูกเองนอนลูกเองเก่งมากๆเลยนะคะเออเออเออลบเออเออ ค่อยๆหนูค่อยๆค่อยๆหนูค่อยๆเออจะไปหาพี่ตาเอ้ยจะไปหาพี่ จะไปหาพี่ดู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  ดูดู ดู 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 โอ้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 ค่อยๆลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวคุณหมอว่าอีกค่อยๆหนูค่อยๆนะคะเดินบริเวณบ้านของเราค่ะ พาคุณแม่จินตลากับ น้องน้ำโพ เดิน ออกกำลังกายในบริเวณบ้านในสวนของเรานะคะสวนก็ <coughs> อ่า ประมาณนี้นะคะตอนเช้า นี่ ต้นมะม่วงยาย เออ นี่นะคะ คุณแม่คะ อ่าพาน้องอาการของน้องก็หลังจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะเป็นกำลังใจให้น้องเยอะน้องก็รู้สึกดีวันดีคืนนะคะนี่นะคะ กำลังใจจากท่านนี้สาธุบุญด้วยนะคะศักดิ์สิทธิ์นะคะศักดิ์สิทธิ์อละน้อยได้ อาจากขาอ่อนเรี่ยวอ่อนแรงโป๊ะโป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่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 เอ้ยล้มล้มล้มเดี๋ยวล้มลูกเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้ม ตาตาจะพึ่งไอ้นั่นให้เขายืนก่อนตาให้เขายืนก่อนให้เขายืนพักก่อนให้เขาเขาเขาทานก็ช่างของเราเองตา ก็ทานก็ช่างอ่านี่แหละ พาคุณตา พาแม่ลูกผูกพันนะคะเดินตอนเช้า กายบำบัดอาการของน้องนะคะอ่านี่คุณแม่ จินตลาของเรานะคะอ่า ไม่รู้จะมีน้องให้น้องน้ำโพอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะนี่ อ่า อืม อ่ารักรักลูกมากเป็นห่วงลูกมากนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแม่จินตลานะคะเอามายืนกินตรงนี้ลูกกับคุณแม่มา อืม นี่นะคะแม่แม่คะบริเวณบ้านของเราเนาะ อ่าเพราะว่าคุณหมอยังไม่ให้น้องเดินมากนะคะไม่ให้น้องเดินมากนะคะเพราะว่ากลัวจะอักเสบเนาะก็เลย พาแม่แม่มาดูอาการตอนเช้านี้นะคะ คุณแม่จินตลากับน้องน้ำโพนะคะ เดินออกกำลังกายโอ้ย อ่า ได้อ่าแม่มาอยู่ใกล้ชิดอาการน้องดีขึ้นอ่านอนลุก เมื่อเมื่อวานเมื่อคืนนี้นอนลุกประมาณ อ่าสามครั้งนะคะประมาณสามครั้งนอนและนอนนอนโกนด้วยนะคะนอนอ่า ซึ่งคุณตาคุณยาย นอนดูว่าเออเสียงอะไรเนาะนะคะมันไม่ไม่เหมือนเสียงคอกๆนะคะมันเสียงพูดนะคะเอาเราไปดูน้องน้ำโพนี่เอง อ่าน้องน้ำโพนี่เองนอนโกนนะคะส่วนคุณแม่ก็ อยู่อ่าใกล้ชิดเออเป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะแม่ห่วงลูกนะคะอยู่ใกล้ชิดกับลูกชายนะคะ นอนกลางคืนอ่าวันนี้คุณแม่ยืนหลับ อ่าคุณแม่เขาก็เคยเป็นผ่านคุณแม่มาแล้วเขาเคยยืนหลับกับน้องน้ำโพก็ อ่าตอนคลอดน้ำโพนี่เกือบจะ ปีหนึ่งนะคะอ่าคุณแม่จินตลา ถึงได้อ่า ล้มตัวลงนอนนะคะเพราะว่า ทางของแม่ควานนี่ไม่ไม่ล้มตัวลงนอนง่ายๆนะคะตอน อ่าคลอดลูกใหม่ๆนะคะเกือบจะถึงปีนะคะจะยืนหลับจะยืนหลับ อ่า จะยืนหลับถอยหนูถอยถอยจะไปไหนถอยไปหาแม่เร็วน้ำโพไปนู่นเลยไปนู่นเลยลูกไปนู่นเลยไปนู่นเลยเดี๋ยวจะไปหาอ่ะพี่ลักกี้ถอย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  ถอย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 มานี่ลูกถอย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 ไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่ฝั่งนู้นเลย ไปทางนู้นเลย เบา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  เบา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  อ่ะ อ่าขาอีกข้างหนึ่งก็เริ่มขยัดขยัด อ่าเมื่อตอนที่ อ่าคุณยายอ่า อ่าลงเฟซนั่นนะคะขาลุกไม่ขึ้นเลยเมื่อวานเมื่อวาน น้องยืนทั้งวันไม่ล้มเลยนะคะแม่แม่ขาน้องยืนอยู่ทั้งวันไม่ล้มเลยนะคะเมื่อวาน น้องไม่ล้มเลยแม้แต่ครั้งเดียวอุ้ยมันเป็นอะไรที่ปลื้มมากๆเลยนะคะที่ <coughs> จะไปไหนจะไปไหนค่อยๆค่อยๆค่อยๆเออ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 ค่อยๆแม่แม่กระจูตา ถอยถอยหนูถอยถอยไม่ไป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 หาพี่ลีซอไม่ไปไม่ไป ไม่ไปไม่ไปไปนู่นเลย ไปนู่นเลย <coughs> ไปนู่นเลยไปนู่นเลยไม่ไปอันนี้นะคะอาการของน้องเดินนะคะ กำลังใจจากแม่แม่อุ้ยจะไปกินนมอีกตา <laughs> จะไปกินนมเหี่ยวๆของแม่อีกเออจะไปกินนมเหี่ยวๆของแม่อีกนะคะ <coughs> อืม เดินเดินเดินออกกำลังกายกับแม่ในบริเวณบ้านอ่ะ อ่ะ เพราะว่าคุณหมอไม่ให้อ่า ไม่ให้เดิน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 มากนะคะแม่แม่คะกลัวน้องจะอักเสบเนาะตอนนั้นคุณตาคุณยายก็ไม่รู้พาน้องเดิน อ่าโดยที่ว่า อ่า ไอ้ไม่ไอจะสัตว์เลยตา โดยที่ว่าเราไม่รู้เท่าถึงการเราพาน้องเดิน เลาะ ตอนเช้าเนาะทีนี้คุณหมอก็ห้าม ห้ามน้องเดินนะคะ อ่ะก็ตอนเช้าก็ ฝึกน้องเบาๆในบริเวณบ้านของเรานะคะเอาคุณแม่ไปมัดก่อนเนาะ อ่ะแล้วก็ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวก็จะ อาอาบน้ำร้อนให้น้องเออเออ เออ เออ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 ดูจะวิ่งเอออย่าวิ่งละอย่าวิ่ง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 ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งละไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งละไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งใจเย็นๆน้ำโพ ใจเย็นๆอู้กำลังใจจากแม่นี่เยี่ยมนะคะเออดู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 จะไปเล่นกับน้องหมาเออเออถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะอาการของน้องวันนี้โดยทั่วไปถือว่าดีขึ้นจากกำลังใจจากแม่ๆนะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ อ่าน้องน้ำโพกับคุณยายจินตลาด้วยนะคะแม่ๆคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้อ่าด้วยนะคะอันนี้ก็ อ่า ยายก็จะขอจบอ่าคลิป เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะมาดูอ่าอ่าเดี๋ยวให้น้องดูจะทานนมแม่นะคะ <laughs> ทานนมแม่เลยอุ้ยจะโตเป็นหนุ่มแล้วยังทานนมแม่นะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบ